สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กก็พามา ชมบ่อปลาของน้าเล็กอีกแล้วนะ อันนี้ให้ พี่สาวป้าปุ่งนะไป ลองหว่านดูไปดูว่า มันจะมีปลามากินหรือเปล่านะ นี่แหละ ปลาที่เห็นก็คือ ปลาทับทิมนะแล้วก็ปลาดุก ไอ้ปลาดุกตัวใหญ่ๆปลาดุก ตัวบิ๊กอุย น่าจะประมาณ สี่ห้า ตัวนะ เนี่ย ปลาทับทิมก็ถือว่าตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ เท่าฝ่ามือแล้วเนี่ยนะ ก็ลง ตั้งแต่วันที่ สาม สี่ ห้า ประมาณนั้นนะ ของเดือนมิถุนา ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก สี่เดือนแล้วนะ เนี่ย สี่เดือน เต็มๆแล้วนะ ตัวถือว่าโตมากเลย นี่แหละความสุขของน้าเล็กนะแม้ว่าจะไม่ได้กลับบ้านนะแต่ว่า เราก็ให้ พี่สาวถ่ายเป็นคลิปมาให้ แล้วน้าเล็กก็ ลง ใน YouTube นะ การลงเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปหวังสร้างรายได้อย่างเดียวนะแต่สิ่งที่เราจะ ทำก็คือเป็นการบันทึกนะ ข้อมูลบันทึกการเจริญเติบโตของ ปลาของเรานะ แล้วก็ดูว่าปลาของเรายังอยู่ หรือเปล่าเออ เนี่ย ดอกบัวอุ้ยดอกบัวของน้าเล็กก็ ตุมๆแล้วนะเนี่ย น้าเล็กก็ได้เห็นพัฒนาการของ บ่อปลาน้าเล็กนะ ดูฮะปลาดุกมีอยู่ สี่ห้า ตัวก็ยังเห็นอยู่ประจำนะ นอกนั้นก็จะยังมีปลาพวก ปลาตะเพียนนะ ปลานิล แล้วก็ปลา ปลาซิวนะแล้วก็ปลาขาวในธรรมชาติด้วย นะ นี่แหละ ความสุขของเราได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามๆแบบนี้นะ นี่แหละ โซนน้ำตื้นตรงนี้เห็นไหมฮะนู่น ปลาดุกแวบๆไป เห็นหางปลาดุก อันจริงก็มีพวกปลากดด้วยนะปลากดเหลืองนะแต่มันยังมันอาจจะมอง ไม่ชัดไม่เด่นเหมือนกับปลา ทับทิมนะเพราะว่าปลาทับทิมเนี่ยมันสีชัดเจนเลย เราจะเห็นชัดๆ นะเห็นไหมฮะ นี่ปล่อยแค่ร้อยตัวนะ ปลาทับทิมเนี่ย ก็ถือว่าอยู่เกือบครบแหละ นะ ปลาที่น่าเลี้ยงเลยปลาแบบ โชว์เอาไว้โชว์นะ เนี่ย เราได้เห็นเราก็มีความสุขละ นู่นนะปลาตัวเล็กๆเป็นปลาพวกปลาตะเพียนนะ ปลากด ปลาตะเพียนนี่น้าเล็กก็เอา ตัวแม่ตัวใหญ่เลยนะมาปล่อย ลง สี่ห้า ตัว นะมันก็จะ เริ่มขยายพันธุ์นะ ออกลูกออกหลานได้ตัวเล็กๆเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวมันก็จะน่าจะ เริ่มโตแล้วแหละปลาตะเพียนน่ะ นี่ฮะดูดูฮะโอ้ยดูฮะปลาดุก เห็นแล้ว มันมีความสุขอะ นี่โอ้ยปลาตะเพียนตัวใหญ่เลยนะ แสดงว่าตัวแม่ที่น้าเล็กเอามาปล่อยเนี่ยฮะตัวใหญ่มาก นี่นี่นี่เยอะเลยฮะพวก เนี่ยปลาดุกก็โอ้โหชัด ตัวเท่าแขนนะ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ